อำนาจสูงสุดก็คือเนี่ยผู้หญิงเลยตกลงเล่นหรือไม่เล่นอะไรแบบนี้ที่จะมี story แล้วรองลงมาถ้าเขาไม่อยู่ก็จะเป็นพี่สองคน
ถ้ามีอำนาจสูงสุดนะก็คือใช่แต่ว่าถามว่าเวลาคุย story อะ <laughs> ไม่คุยหรอกไอ้เหี้ยโดนตีนไอ้เหี้ยโดนปรับมากว่าเดิมอีกไอ้สัตว์กูพูดไปนิดนึงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยพูดที่อะไรหน่อยไม่ได้หรอกไอ้สัตว์กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยหน้ากูนี่เงินหน้านี่แบบกูเดินมานี่คือหน้ากูนี่แบบธนาคารเลยอะไอ้สัตว์อะไรวะ
แล้วคิดยาวด้วยนะพี่ประเด็น
อืม
คิดยาวซะด้วยนะเนี่ย
ใช่คิดยาว
เข้ามาคุยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้งานถามถามว่าที่ที่แบบว่าตัดสินใจอยู่นี่ตัดสินใจเรื่องไหนบ้างว่าแบบเก้าคน
สวัสดีครับ
อ่านด้วย
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพวกผม
ละเอียดอะ
มามาเป็นบ้านใหญ่อะพี่ก็แบบ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แล้วทำไม
ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าพี่อยากให้เข้าแบบเข้ามาให้เต็มสล็อตสามสิบก่อนแต่ว่าที่เหลือก็คือรอสล็อตขึ้นสี่สิบอ่ะอย่างนี้ได้ไหม
คือผมคุยกันอย่างนี้เลยพี่คือ
ปี๊บ
เข้า
ตอน
เร็ว
พร้อมกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนเนี้ยผมผมพวกผมตัดสินใจแล้วพี่ว่าแบบเนี่ยพวกผมจะมากันแค่สองคนก่อนนะพี่
อ๋อ
คือเรื่องเรื่องเรื่องของเรื่องอาวุธพวกพวกผมมีกันพร้อมเลยอะพี่
เร็วเร็วอยู่ไหนอะอ๋อ
อันนี้รู้อยู่เห็นจำบอกอยู่ว่าขึ้นอาวุธกันครบทุกคนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มีอาวุธมีรถหมดแล้วพี่
มีอาวุธมีทุกอย่างแต่ไม่มีรองเท้าไอ้เหี้ย
ฮะแล้วขอขอโทษครับลืมโดนโดนขโมย
หายละ ทำไมโดนด้วยวะทำไมโดนด้วยวะ
เฮ้ย มันเป็นเสียงในความคิดพี่มันเป็นเสียงใน
อะไรนะ
ใส่ใส่ใส่แล้วครับ
ความคิด
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
มันเป็นเสียงในความคิดพี่ต้องไม่ได้ยินดิ
ไม่ต้องใส่ คือ จะบอกว่าถอดรองเท้าเนี่ยมีความเป็นตัวเองสูงอยู่แล้วถอดรองเท้าเชื่อมั่นในตัวเอง
จริงจริงจริงพี่
ถอดเลยนั่นแหละอืมสวยงามมากมีความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากในการถอดรองเท้าดี
ก็คือสองคนเองจะจะเข้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผมคุยกันไว้อย่างนั้นครับพี่
อืม
ถ้าสมมติว่าพี่ขาดขาดสอง สองถึงสี่สล็อตเลยอะจะเติมได้ไหมหรือไม่ได้
อืม
อะสมมติว่าพี่แบบเต็มเต็มพี่เอาออกคนออกเอาคนที่แบบไม่ไม่ active ออกเลยเงี้ยประมาณสี่คนจะจะเติมได้ไหมพี่ได้ดูว่าแบบพี่จะเอาใครมาเติมได้อีกไหม
ไม่เต็มที่อ่ะกูพูดแบบเป็นกันเองนะคือที่กูอยากจะได้พวกมึงเข้ามาเพราะว่าหนึ่งคือมึงมีเพื่อนที่อยู่ในแก๊งนี้อยู่แล้วมึงเข้าใจใช่ปะอย่างน้อยอ่ะทำนู่นทำนี่ด้วยกันมันก็จะได้สนุกกว่ามึงเข้าใจปะแบบคือรู้จักกันมาก่อนแล้วอ่ะมึงก็เลยได้สิทธิ์มากกว่าไงเข้าใจปะก็เลยอยากถามไงว่ามันจะมีคนครบไหมสี่คนจะได้เอามาเติมแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกัน
มันก็มีพออยู่พี่ที่แบบว่างว่างแบบพีคที่แบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายเลยอะพี่ถึงถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ
อ่าครับ
ถ้าถ้าเทียบกับผมสองคนแล้วคือพวกผมมีเวลาแบบเต็มเต็มได้เลยครับ
ไม่นอนเลย
อืม
ก็
พี่มันต้องนอนบ้างพี่
ก็เช้าทุกวันเลยครับ
อ๋อ
โอเคโอเคมันต้องมาบ้างเนาะ
ก็ดีเลยกูกำลังจะหาเพื่อนเสพอยู่พอดีเลยเนี่ย
อ้าว
โอ้โห
แล้วอีกห้าคนที่เหลือติดปัญหาอะไรบ้างที่ไม่เข้าพี่รู้ได้
อีกเจ็ดอีกเจ็ด
เจ็ดเหรอ
ใช่ไหมบอกกันมาเก้าอะ
เออว่ะเก้า
คือถามว่าติดปัญหาอะไรมันมันมันไม่ได้ติดอะอะไรเลยครับพี่แต่แบบผมผมแบบ fix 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 เรื่องเวลาน้องแบบบางบางคนมันก็ยังมีเรียนอยู่อะพี่
อ๋อเออ
คือผมก็เลยเลือกเลือกเลือกเฉพาะคนที่มีอ้าว
ก็บอกให้มาลาออกเลย
โอ้โห
เออจริงลาออกจากโรงเรียน
ไอตัวผมไม่ติดปัญหาแต่พ่อแม่เขาอะดิพี่
เอา
อ๋อ
อ๋อพี่เข้าใจแล้วคือเราแบบเราเราห่วงเรื่องเวลาว่าแบบพาน้องเข้ามาแล้วเขาไม่มีเวลาให้แก๊งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นปะ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นเลย
อ๋อ
ก็ดีครับดูความเป็นไปได้ดี
อันนี้อันนี้ถามตรงๆเลยเองเองตั้งใจที่จะมามาเข้านี่จริงๆใช่ไหม
นี่ หนูก็จะให้พวกเราลาออกจากเรียนแล้ว
โอนเลย
เอา
เดี๋ยวไปโอนค่า
มานั่งดูหนูกันเลย
ถ้า
อาหารให้
นะ
ตอนแรกอะพี่
ไม่ได้เหรอ
คือ ผมผมก็มีแก๊งในใจแล้วอะพี่อันนั้นอันนี้พูดตรงๆเลยพี่
แบบนั้นมันไม่ได้เหรอ ทำไมวะ คิดในใจดังกันไปแล้วนะ
อืม
แต่พอไอ
อืม
จะพูดว่าไงพี่ผมผมชอบแก๊งที่มันแบบแอค active กันนะพี่ไม่ว่าจะการทำงานหรืออะไรแบบพูดคุยกันแบบแอค active ในเมืองอยู่ตลอดอะพี่อันนี้พูดตรงๆเลยผมไปอยู่อีกอีกอันนึงมาแบบมันมันก็มีปัญหาเรื่องที่แบบไม่ค่อย active กันนะพี่แต่แต่เขายังไม่ขึ้นแก๊งอะไรแบบเนี้ยผมพวกผมก็เลยตัดสินใจกันอยู่พี่ก็เลยเนี่ยพี่พี่ผมมาอยู่ฮาริมแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบ เออเวลาเล่น airdrop อะไรเขา active กันแบบอยู่ตลอดอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แอปพี่บอกเลยนะแบบมันโดนส้นตีนบ่อยมากเลยนะ
ชอบชอบเลยครับเพื่อนผมชอบ
ชอบครับชอบ
เฮ้อชอบแหละแต่ไม่มีเวลาฟังไอ้เหี้ยโดนตีนตลอดเลย
โอ้ย
เออ
สัตว์แม่งมาแล้วไม่พักเลยไอ้เหี้ยกูพูดเลย
ใครคิดอะไรอีกแล้วใครคิดอะไรอีกแล้ว
โอเค
นิดหน่อยก็โดนตีนอยู่เลยไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไม่รู้ไปเข้าเผาบ้านใครไว้หรือเปล่าไม่รู้ไอ้สัตว์แม่งน่าเบื่อชิบเป่งเลยไอ้สัตว์แต่
คิด ใครเขาคิดดังขนาดนั้นวะนะ
พี่มีหนังสติ๊กไหมครับสอยนก
ก็ต้องยอมรับดิ
ใจเย็นพี่
คิดซะดังเชียว
เออคิดซะดังเลยนะอยู่
เออ
เหมือนอัดอั้นในใจอ่ะ
ไม่ไม่ได้แต่เออเหมือนอึดอั้นอะเหมือน
ที่โดนโดนตีไม่ไม่พักอ่ะ
ไอ้เหี้ยเห็นกูเป็นผู้หญิงก็เอาใหญ่เลยไอ้สัตว์เห็นเทสเป็นผู้หญิงก็เอาใหญ่เลยไงไอ้เหี้ยผู้หญิงก็คนเหมือนกันแหละไอ้สัตว์กูเนี่ยแมนกว่าพวกมึงอีกด้วยซ้ำมั้ง
จริงที่บอสคิดก็มีเหตุผล
ไอ้พวก ต่อเลยครับต่อเลยคุยกันต่อดิเอ้าแก้มกันไหมอะ
อัดอั้นตันใจแหละเรื่องพวกเนี้ย
อืมมันอัดอั้นมานานแล้วเนาะลุมยี่สิบก็ผ่านมาแล้วนะอยู่เนาะ
ดันไปหน่อย จริงจริง
ก็มันมันมีส่งของแก๊งตามใจฉันด้วยแล้วก็บางอาทิตย์มันก็ไม่มีส่งเงินแก๊งหรือว่าส่งของแก๊งแต่แค่อยากให้ไปซ้อมกับเพื่อนดูแล้วจะได้คุยกันด้วย
ส่งของแก๊งส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบดันอาวุธ
ตอนนี้เสียงในหัวไม่ตัดอะ
คนที่ไม่มีอย่างนั้นแหละแล้วพอตอนนี้มันก็แบบไม่ได้มีแบบไม่ได้มีคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคือที่นี่ก็มีคนที่แบบว่ามีบูปินแล้วมีอาวุธแล้วก็เยอะส่วนใหญ่ดีกว่าส่วนใหญ่มีหมดแล้วแล้วก็ที่เหลือบางป่าปลายก็เป็นบูปินก็คือไม่มีใครที่แบบมาตัวเปล่าอ่ะ
อืม ใช่ใช่ อืม
เวลาเราส่งของแก๊งมันก็จะแบบส่งของน้อยอ่ะไม่ใช่ดันแบบดันสุดทางอะไรเงี้ยก็คือดันทีละนิดทีละหน่อยอย่างบางคนแบบมีบูปินแล้วของเหลือครึ่งหนึ่งขึ้นอาวุธได้ก็ดันอีกครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเวลาดันของมันก็เลยแบบส่งดูส่งของน้อย ไม่ได้ส่งอะไรเยอะแยะประมาณนั้น
แต่เดี๋ยวพอขึ้นสล็อตสี่สิบเดี๋ยวเราก็ต้องคุยกันอีกทีอะอยู่ว่าเดี๋ยวมันมีคนใหม่เข้ามาแล้วเดี๋ยวบางคนจะต้องขึ้นอาวุธชิ้นสองแล้วเราต้องคุยกันอีกอะว่าคนใหม่เขาจะโอเคไหมในการ
ใช่ครับใช่ อ่ะใช่ใช่เรื่องโอชิ้นสองอีกใช่
ดัน อืม ดันอาวุธชิ้นที่สองกันอีกอะ
แต่ขอตอนนี้ก็คือสองคนนี้จะเป็นอ่าสองคนในกลุ่มนั้นที่มีเวลาเยอะที่สุดถูกไหม
ใช่พี่สองคนนี้คือคือเล่นเท่าผมเลย
อ่ะประประมาณนั้นก็ได้ครับ
โอเค
อืม
ได้ได้งั้นก็มีวุฒิแล้วมีอะไรแล้วพร้อมขึ้นสล็อตยังอ่ะติด cooldown อะไรไหม
ไม่มี cooldown ครับพี่
อ๋อเราเรามา
ชื่ออะไรบ้างครับสองคน
แล้วประประเดิมได้เลยไหม
อยู่นี่เราก็เป็นประชาชนใช่ปะ
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคครับ
พร้อมเลยใช่ไหมลูกเที่ยงคืนสี่สิบห้าเนี่ย airdrop เที่ยงคืนสี่ห้าพร้อมเล่นเลยใช่ปะ
ได้ครับได้
ตอนนี้เรามีอะไรอะครับสองคน
มีปากหลามครับกำลังจะขึ้นไม้ครับ
อ๋อโอเคครับ
อืมเออเนี่ยเดี๋ยวถ้าเข้าเข้าแก๊งมาแล้วอ่ะก็ ถามมายูดูเลยก็ได้ว่ามันมีโครงการคนละครึ่งอยู่อะ
เออแล้วก็เห็นจ้ำบอกว่าเราตอนนี้เราทำเก้าคนคือเราขายยากันเป็นกลุ่มอยู่ถูกไหม
ใช่พี่ผมก็ผมก็ขาย
ใช่ครับพี่
อ่า
กับพวกนี้นี่แหละครับเพื่อ
นั่นแหละก็ถ้า
พวก
อ๋อ
เราเข้าแก๊งเดี๋ยวพวกพี่ช่วยลงไปเล่นด้วย
อืมใช่เพราะว่าตอนเนี้ยคือที่พี่อยากจะให้พวกมันทำมากที่สุดก็คือเก็บเงินเขียวมาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้หลายคนมันก็เก็บเงินเขียวได้แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปไล่เก็บเงินแดงกันบ้างละ
ใช่ใช่ไล่ตีเงินแดงกันแล้วจะเริ่มไล่ตีเงินแดงแล้วก็ถ้าเราเข้ามาเนี่ยถือว่าเราได้ผลประโยชน์ร่วมกันด้วยเอาน้องน้องอีกห้าคนเดี๋ยวก็
อืม อีกเจ็ดอีกเจ็ด
คือเอออีกเจ็ดคนอ่ะมันมันสามารถที่จะใส่ชุดเหมือนกันเล่นถูกไหมแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาคนเราเนี่ยไปใส่ชุดดำเล่นอะไรเงี้ยได้อยู่เพราะว่าเห็นบ่อยแล้วนะที่แบบว่าที่เขาตีจุดยากันเขาไปกันสามสิบสี่สิบคนเลยใช่ปะ
เอ้ยแต่
ใช่
ที่ไป
แต่แต่พี่บอกไว้ก่อนนะคือในในความ
เออ
active ที่เองว่าอยากจะอยู่แก๊งที่ active อ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจะ active สำหรับเองหรือเปล่าแต่ฮันเลมมันกดเยอะนะมันโดนปรับบ่อยนะ
เข้าใจครับพี่
วันหนึ่งมันโดนปรับกันอย่างต่ำอ่ะสิบสิบคนได้เลยอ่ะเราเรารับตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
อย่างเช่นอะไรบ้างเหรอครับพี่
เช่น การแต่งตัวก็หนึ่งละรายชื่อในวอลก็อีกหนึ่งสีผมถาวรหนึ่ง
การแต่งตัวเนี่ยมัน fix แค่ชุดสูทชุดฮู้ดอะไรเงี้ยไม่ได้ fix
ใช่ใช่แค่ชุดสูท แต่เอาจริงๆอ่ะคือถ้าพี่ปรับจริงๆจังๆนี่คือไอ้จัมเปอร์ก็โดนปรับแล้ว
เอ้าผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เพราะว่า อืมนั่นแหละก็ถ้าเราเรารับตรงนี้ได้ว่ามันมันอยู่ในระเบียบแล้วในในการทุกทุกครั้งที่มี story ก็จะมีมีพี่แค่สามคนก็คืออำนาจสูงสุดก็คือเนี่ยผู้หญิงเลยที่จะตกลงเล่นหรือไม่เล่นอะไรแบบนี้ที่จะมี story แล้วรองลงมาถ้าเขาไม่อยู่ก็จะเป็นพี่สองคนแล้วเราจะไม่มีการพูดแทรกกัน
ถ้ามีอำนาจสูงสุดนะก็คือใช่แต่ว่าถามว่าเวลาคุย story อะ <laughs> ไม่คุยหรอกไอ้เหี้ยโดนตีนไอ้เหี้ยโดนปรับหนักกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์กูพูดไม่นิดนึงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรหน่อยไม่ได้หรอกไอ้สัตว์กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยหน้ากูนี่เงินหน้านี่แบบกูเดินมานี่คือหน้ากูนี่แบบธนาคารเลยอะไอ้สัตว์อะไรวะ
แล้วคิดยาวด้วยนะพี่ประเด็น
อืม
คิดยาวซะด้วยนะเนี่ย
ใช่คิดยาว
อันนี้น่า
จริง
อ้าว
จะทรงแบบ
อะไรนะ
ยาวมากเก็บกด
ไม่มีอะไรครับบอสไม่มีอะไรน่าจะมี
อ๋อพวกผมคิดกันดังไปหน่อยครับ
คุณอยู่ไหนแล้ว
มีคนคิดดังไปหน่อยครับ
น่าจะคิดดังตามไปด้วย
พี่ผมแต่งรถแท็กแป๊บนึง
ใช่ครับ เกือบหลุดเข้าไปในโลกเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วเกือบหลุดเข้าไปในความคิดนั้นเลย
เดี๋ยว
มันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ก็ถ้าเองแบบตั้งใจแล้วก็นะก็แค่กดดันในเรื่องของมียิบยิบย่อยๆก็คือแบบกดมันเยอะนิดหน่อยแค่นั้นเองใช่ครับไม่น่ามีแล้ว
เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากตั้งกฎหรอกครับเอาจริงๆอะถ้าถามอะเรายังไม่เข้าแก๊งไงก็เลยคุยได้คือถามว่าอยากตั้งกฎไหมไม่ได้อยากตั้งกฎแต่บางคนมันก็เกินไปอะมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีกฎกันขึ้นมาเพื่อให้มันอยู่ในระเบียบในระบบให้มันถูกต้องในแบบที่มันควรจะเป็นเข้าใจปะจริงๆอะไม่ได้อยากปรับหรอกแต่คือแบบบางคนมันไม่เข้าใจไงพูดก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ว่าไม่เปลี่ยนไม่เข้าใจ มันก็เลยต้องมีกฎออกมาจะได้เดินไปทางเดียวกัน
ใช่คนข้างๆผมไหมพี่
คนข้างไหนซ้ายขวา
ข้างซ้ายเนี่ยพี่ใช่ไหม
อ๋อ
ฮะ
เองไม่ไม่สงสัยอะไรแล้วใช่ไหมมีสงสัยไหม
ไม่ไม่ไม่ครับพี่
มีสงสัยอะไรในแก๊งไม่มีใช่ปะไม่มีก็น่ะเดี๋ยวพร้อมเลยใช่ไหมมี
ได้ครับ
มีของตีบัตรบัตร tier สองปะ
เอาในตู้ไหมเอาในตู้ไหมในตู้มีอยู่
ไม่เดี๋ยวพวกพวกผมไอ้นี่เองก็ได้ครับพี่ไอ้เรื่องของ
เพราะผมจะดูได้ไงว่าแบบให้มันครบสามสิบไปเลยเพราะมันจะมีของไอ้โรสอีกไอ้โรสก็ไอ้โรสกำลังจะขึ้นอาวุธได้แล้ว
พี่คนชื่อโรสเขาพาผมช้าพี่ถ้ามีปัญหาอะไรเขาเข้าแก๊งปุ๊บเราก็รับน้องเขาเลย
คืออันนี้อันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยนะคือถ้าเข้ามาอยู่ในแก๊งแล้วคือ
ก่อนก่อนจะรับน้องเนี่ยตอนเนี้ยมามามาส่งเรือก่อน
บอสไม่
เอาหนึ่งพี่
ไม่ไม่ได้ปิดกั้นที่ว่าเองจะเอาเรื่องของคนที่มาหาเรื่องอ่ะเข้าใจใช่ปะแล้วแต่เองอ่ะเพราะว่าถ้าเองเข้ามาใส่ฮาเร็มแล้วก็คือพวก
ผมรอเขาอยู่เนี่ย
มึงทำอะไรอ่ะ
พี่ก็เข้าข้างคนที่ใส่ใส่ชุดเดียวกันอยู่แล้วอ่ะก็คือเองโดนหาเรื่องแล้วถ้าเองจะเอาเรื่องณตรงนั้นอ่ะแล้วมาบอกกันทีหลังเนี้ย
ให้มันสมเหตุสมผล
มันมันไม่ห้ามอยู่แล้วอืม แต่เราไม่ไม่ใช่อยากเป็นที่ปากคนว่าเอ้ยเชี่ยแม่งแก๊งนี้แม่งหาเรื่องคนไปทั่วเลยอะไรเงี้ยแบบนี้แบบไม่อยากได้อะ
ไม่ใช่แบบอ่ะ กูพูดยกตัวอย่างนะอย่างเช่นแบบมึงไปคิดมาแล้วว่ามึงจะหาเรื่องพวกกูยังไงดีแต่เรื่องเรื่องที่มึงจะมาหาเรื่องอ่ะคือมึงแค่คิดเอาไว้เข้าใจปะแล้วมึงก็มาพูดกับแก๊งพวกกูแล้วมาถึงเวลาปุ๊บอ่ะกูไปสืบหาเรื่องที่มันเกิดขึ้นสรุปมันไม่มีตอบไม่ได้คืออันนั้นอ่ะคือมันไม่ make sense กูก็จะไม่ไม่อะไรเข้าใจปะ
เข้าใจครับเข้าใจ
อืม
คือพวกพวกผมก็ไม่ใช่แบบพวกที่แบบหาเรื่องใครหรือแบบเรียนเรียนแล้วพี่พวกผมก็อยู่ส่วนพวกผม
อืม
อ่ะก็เข้าใจ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเรื่องหรอกพี่
อ๋อ
ก็ดีครับ
อืมก็นั่นแหละบอสไม่ไม่ไม่ได้แบบปิดกั้นให้เราแบบว่ากลัวยอมยอมซะทุกอย่างนะคือแบบว่าถ้าแบบไม่มีคนมาหาเรื่องเองก็
ใจได้ไงวะ ขนาดหนูยังไม่เข้าใจเลยหนูพูดอะไร
ก็แล้วแต่อารมณ์เองเลย
มันเข้าใจ
ว่ามันเหมาะเหมาะควรไหมหรือเบาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพวกพี่มันอยู่ข้างหลัง support ได้อยู่แล้ว
ถ้าเรื่องมันแบบหนักมากจริงๆก็ support ได้ตลอดถ้ามันแบบโดนโดนมาโดนมาหนักอะ
เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่พวกพี่เข้ามาที่เนี่ยก็คือแบบไม่ไม่อยากจะไปยุ่งกับใครเลยก็คือถ้าเขาไม่มายุ่งกับเราก่อนเอาจริงๆแหละก็คือแบบไม่ไม่อยากไปคิดปากใครให้เขามองว่าแม่งแก๊งนี้แม่งเลื้อนหาเรื่องคนไปทั่วเข้าใจใช่ปะคืออยากอยากจะหาชื่อเสียงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอะ
อยู่ก็อยู่ของเราอะแต่เวลามีใครมาสะกิดเราก็สู้แค่นั้น
เองชื่ออะไรนะหัวขาวเนี่ย
อินไซด์ครับเรียกไซด์ก็ได้ครับ
อินไซต์
อีกคนหนึ่งอะ
ชื่อเทอเรสครับพี่
เทอเลส
ครับ
อินไซต์เทอเลสเออว่ะอยู่คนสมัยใหม่นี้พ่อแม่ตั้งชื่อลูกแบบว่าเรียกยากๆนะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบมึงไงเหี้ย
อินไซต์เทเลส
จะจะได้ไม่เหมือนคนอื่นไงพี่
เออว่ะเออถ้าแบบวันหนึ่งเองเองเองลองคิดดูดิคือถ้าเราไปเป็นปู่ไปเป็นตาใครเนี่ยคือเราลองคิดไหมว่าณตอนนั้นพ่อกับแม่เราตั้งชื่อเรามาแบบเนี้ยคุณปู่อินไซต์กับคุณปู่เทอเลสเนี้ย
ผมเป็นเด็กกำพร้าครับพี่
จบ
อ๋อตั้งชื่อเอง
คือทุกวันนี้ผมเจอสองคนผมก็เรียกเธอไซส์อ่ะสองคนเนี้ย
อ๋อ โอเค
เธอใส่
ไซส์อะไรวะ
อินไซต์เลยเหรอ
ชื่อมันก็วิววิวอยู่นะ
อืมเธอไซต์
เออไซส์อะไรวะพร้อมแล้วใช่ป่ะ
ถ้าพร้อมถ้าพร้อมเราก็ไปขึ้นสล็อตเลยก็ได้
ได้ครับพี่
มาขอขอเบอร์ไว้ก่อนขอเบอร์ไว้ก่อน
ครับ ถือว่ากูให้พวกมึงเข้ามาก่อนให้เป็นสิทธิ์พวกมึงก่อนเพราะมึงรู้จักคนในแก๊งให้ลองเข้ามาทดลองดูก่อนแต่ถ้าพวกมึงไม่ active เหมือนกันเนี่ยหรือว่ามันเข้ากันไม่ได้เนี่ยกูเอาออกนะเพราะว่าสองระยะเวลาสองอาทิตย์แต่ปกติอะยังไม่ให้เข้าสล็อตนะ
ได้ครับพี่
และปกตินี้เรา
เทนเนสอ่ะ
เมนอาวุธอะไรอะแบบอาวุธ
เจ็ดเก้าสอง
ผม
หลักเลยอะ
เจ็ดพี่
ผมได้ทั้งสองอย่างแล้วครับพี่
ผมเล่นปากฉลามเป็นหลักพี่
อืม เอออยู่เดี๋ยวอ๋อไอ้สองคนเนี้ยอยู่กลุ่มพี่ไปเลยดู มันน่าจะกระตือรือร้นอยู่
เราเลือก <laughs> เราเลือกคนแบบดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดด้วยนะ
ไม่ก็แบบมันก็น่าจะตึงอยู่อะบอสเอาจริงแหละก็คือผมก็อยากแบบไม่อยากจะไปกินตังค์น้องมัน
เอ็มมั่นใจในฝีมือตัวเองกันเท่าไหร่วะสองคนเนี่ย
ไอ้นี่ไง เออเองมั่นใจปะมั่นใจมากไหม
ได้ครับพี่ได้
โอเคนะคือเองอยู่กลุ่มพี่นะ
ได้ ได้ครับ
พี่เล่นไม้เองมีดสองคนลุมพี่
อันนี้คือพี่หาเรื่องเสียตังค์นะพี่เลียว
ทำไมเวลา ถามมันมันบอกว่าได้ครับพี่ได้ตลอดเลยงั้น
เอ๊ะหาเรื่องเสียตังค์ด้วยเหรอ
มึงเอาเอาตังค์มาสองล้านได้ไหมได้ครับพี่ได้กูอยากได้ยินตังได้ครับพี่ได้อย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้โหหูตึงเลยนะแบบเนี้ย
ทำไมอะ
เออพอสองล้านหูตึงเลยเหรอหยอกหยอก
ทำไม
โอเคนะก็คือถ้าเองแพ้พี่เรามีกติกากันอยู่ว่ามีดอ่ะจะลุมไม้ไม้ห้ามตายเกินสี่ตัวมีดห้ามตายเกินหกตัวภายในสิบวินแต่คือมันต้องมีคนเสียตังค์อยู่แล้วแหละก็คือคนละหมื่นถ้าชนะก็คือเข้าแก๊งเอาเงินเอาเงินเข้าแก๊งเลย
มันเป็นเออนี่มันไม่ใช่การพนันนะอันนี้มันคือการฝึกฝึกฝนเพื่อเอาตังค์เข้าแก๊ง
อืม ใช่มันจะได้ดูว่าเราพัฒนาตัวเองไหมหาข้อผิดพลาดตัวเองด้วย
เขาเอาจ้างแดนเซอร์มาไว้
ไม่ใช่ว่าเราอยู่กันไปวันๆแล้วมาปุ๊บหาของในเมืองแล้วเล่น AirDrop แล้วเราไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยแบบมันไม่อยากได้แบบนั้นอะอย่างน้อยก็คือเองจับคู่กันอะเองเป็นมีดด้วยกันอะเองได้คุยกันแน่นอนละเอ้ยนั่นจะทำไงถึงจะปิดมีดให้เร็วให้ปิดไม้ได้เร็วที่สุดโดยที่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่ง
มันเห็นที่ยืนอยู่สามคนข้างหน้านี่เป็นเจนนุ่นโบหรือไงข้างหลังเป็นแดนเซอร์อะ
เข้าใจใช่ปะ อืมนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเองอยู่กลุ่มพี่เลยเดี๋ยวไปกับวายูเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่บอกว่าเราว่างซ้อมกันกี่โมงโอเคไหมกลุ่มเรา
ไหนวะ
โอเคครับ
นั่นแหละเธอไซส์เรียว
จริงเธอไซส์เรียว ชื่อก็ได้
เปลี่ยนเป็นเรียวไซส์เธอไหมครับพี่
ใช่
<laughs> เออ
เดียวไซส์เธอเลยเห
เออใช่
เออเรียวไซส์
รอ
เรียว
เธอนะ
โอ้โห
นี่ถ้ามันเป็นชื่อนี้นะพี่เลียวยังไม่เท่าไหร่นะเว้ยถ้ามันชื่อพี่ไนท์นะ Midnight ไซเธอ
โอ้โห
โอ้โห
กลุ่มนี้น่าแรง
เออ
กามเฮี้ยๆเลยอะเอาจริงๆ
กลุ่ม
เอา
กลุ่มนี้
นะ
ปลาไปขายก่อนแป๊บนึง
ไม่ได้จริงกลุ่มนี้ไม่ได้จริง
กลุ่มนี้น่าแรง อันกลุ่มอินฟ้าก็จะเป็นมีเอาเป็นกู้กับตู้เอ้ยกู้กับนี่ไปชนกันก็ได้มั้ง
อ๋อ ไม่อยู่มันมันก็จะเหลืออีกสองสล็อตไงสองสล็อตเดี๋ยวเนี่ยมันมีคนที่เนี่ยจะมา
ของอินฟ้า ใช่ใช่ใช่
รออยู่ด้วย
เดี๋ยวนะก็คือถ้าสมมติว่าสองคนนี้เข้าก็จะกลายเป็นยี่สิบแปด
อืมยี่แปด
ยี่สิบหกยี่สิบแปดอ่ะขาดสองขาดสอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคุยกับน้องอีกสองคนก่อนได้ไหมพี่
อ่า
มีอาวุธเหมือนกัน
ได้ได้
รู้เหมือนกันด้วยเหรอ
ก็สองใช่ปะเอาเอาง่ายๆเลยก็คือเจ็ดเอาเข้ามาอีกสองก็เหลืออีกห้าคนแล้วก็บวกไอ้นั่นอีกสามคนเป็นแปดขึ้นพอขึ้นสล็อตสี่สิบใช่ไหมอยู่
ใช่ครับใช่
แล้วใครอีกสองคนวะที่มันติดต่อไว้อะ
มีมีรถอ่ะเออไอรถตอนนี้มีตังสี่ล้านขึ้นบูปินแล้วเหลือขึ้นอาวุธในตู้มีเงินแดงเจ็ดหมื่น
อืม
อ่ามันก็ขึ้นอาวุธได้แล้ว ตอนนี้แล้วก็มีชีต้าชีต้ายังไม่ได้ขึ้นอาวุธแต่ว่าโรสเนี่ยตัด list ไว้แล้วว่ามันกำลังขึ้นอาวุธถ้ามันขึ้นได้ก็คือเอาเข้าสล็อตได้เลยสล็อตที่สี่สิบอ่ะ
มึงก็เอาที่ให้กูอะแบบที่ให้กูให้ไปที่กูให้เป็นเฮียอะไรเนี่ย
ที่ให้ที่กูให้ไปที่บอสให้มา
ที่กูให้ไปอ่ะเออมึงเอาไปใส่เลยคนที่ได้แบบมีเงินแดงเยอะๆอ่ะเอาไปใส่ให้มันเต็มแล้วก็ให้มันขึ้นอาวุธเลยแล้วก็เอาเข้าเลยวันเนี้ย
โอเค ได้ครับได้ ผมมองว่า
ไม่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 เอาแบบนั้นดีกว่าบอสคือมันจะ
สัก
spoil ไปอ่ะเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวมีมีคน
ขอขอผมอีกสองคนอ่ะถ้าถ้าผมไปคุยก่อนอ่ะถ้าถ้าแต่มีมีอาวุธเลยครับ
มีคนในแก๊งหลายคนมันจะน้อยใจเอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีก็ได้เรื่องการดันของ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราคุยกันอีกที
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เอาอีกแล้วอันนี้แม่งลูกรักบอสเนี่ยเดี๋ยวมันมีเกิดเหตุการณ์แบบนั้นไง
พี่รับพี่รับ พี่รับ
เออ
บอสให้ของเอาไปตีเงี้ยมัน
ว่าไงรอนานแล้วนี่
แล้วคนอื่นมันขึ้นกันเองเดี๋ยว
ผมมีผมมีอ่าปลาหมึกในในเรือด้วย
มันจะพูดกันเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันอ่ะเดี๋ยวคุยกันอีกทีก็ได้ครับเรื่องเรื่องดันของโหมันช้าว่าอยู่เอาสองคนนี้ไปเข้าก่อนก็ได้นะ
ร้อยตัว
อืมเอาไปเข้าก่อนไป
ได้ได้
พี่ได้ไม่ต้องตกเพิ่ม
อืม
ขออีกสักสองอาทิตย์นี้เรา
เออได้แล้ว
ไปเคาะสนิมซะหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ก็สักสองอาทิตย์ไหมอยู่ให้ลองไปฝึกกันดูอ่ะ
ได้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 
อืม มันจะได้มีเงินแก๊งเข้ามาด้วยแล้วเดี๋ยวเผื่อพี่คิดกิจกรรมอะไรได้แล้วเดี๋ยวมีชิงเงินรางวัลกันหน่อย
เออผมอยากเล่นไอ้นี่นะสามสามชิงรางวัลอะหรือห้าห้าก็ได้ในแก๊งอะ
อืมมันจะได้คุยกันได้มากขึ้นจากสามเป็นห้าเป็นหกอะไรเงี้ย
ก็ค้าคนอะค้าคนแบบคนที่ไม่ได้ไม่เอาคนสนิทกันเล่น
อืมใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ไปจัดการไอ้นี่ก่อนสล็อตไอ้ไซต์เธอเนี่ย
ได้ได้ได้
ไซต์เธอเนี่ย
สายเธอมาสายเธอ
ใช่ครับขอบคุณครับพี่
ครับพี่
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับบอส